สวัสดีครับกลับมาพบกับพิกิตที่ C2Kun Gaming กันอีกแล้วนะ กับเกม Overdrive City นะ เกมสร้างเมืองแล้วก็เก็บของไปแข่งรถแล้วครับนี่ครับมาถึงตอนนี้ก็สร้างไปหลายอย่างแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้เข้ามาดูเนี่ยมีอะไรเสร็จมากนะครับ โอ้โหนะ อุปกรณ์พวกน็อตพวกแบตเตอรี่พลาสติกทั้งหลายเอาเก็บเอาก่อนนะ โอ้ชิ้นส่วนประตู โอ้ level up ด้วยโอ้เลเวล8เพิ่งจะเลเวล8ครับ เล่นยังไม่นานนะ โอ้ลุงเฮนรี่ลุงเฮนรี่โอ้เลเวล8แล้วทำอะไรได้แล้วเนี่ยนะ เออ โอ้โหนี่มันที่นี่มันทำอะไรเนี่ย เอาไว้ test โอ้ยเอาไว้ทดสอบรถนี่ ที่สำหรับทดสอบรถด้วย โอ้โห นะ มีที่ให้เราทดสอบรถด้วยนะ เดี๋ยวเก็บของต่อก่อนนะ โอ้โหโอ้โหที่เก็บของเต็มนะ โอ้ที่เก็บของเต็มนะไม่มีที่จะวาง <laughs> นะต้องเอาไปอัปเกรดรถซะก่อนนะ เอามาดูตรงที่ทดสอบรถนี่มันคืออะไรเนี่ยลองกดเข้าไปดูซิ อ๋อเหมือนกับให้ลองวิ่งดูนะกับสนามนี้นะ โอ้โหนะ นะครับที่ทดสอบ รถนะในส่วนของการแข่งนะนี่ก็มาถึงด่านที่10นะด่านสุดท้ายแล้วครับนี่ในหมดเนื้อเรื่องนะ ด่านสุดท้ายของส่วนนี้นะน่าจะมียังอีกยาวไกลแล้วครับด่านที่10นี่ก็ ให้เลือกรถนะ เอาคันไหนนะนะเอาคันนี้ลองดูนะไปแข่งกับใครแล้วเนี่ยด่านที่10นะครับเอาลองดู ด่านที่10นี่โอ้โหฟอร์ดมัสแตง แข่งกับคุณลุงเฮนรี่โอ้บอสเลสนะแข่งกับบอสคุณลุงเฮนรี่นั่นเองนะครับโอ้โหคุณลุงเฮนรี่ว่าไง นะเอาลองดูครับลองดูกันเอาไป โอ้ยลุงเฮนรี่ยังไวแล้วครับ ลุงกิดตามไม่ทัน <laughs> โอ้โห โอ้โหแน่แน่ยังจะมาสอนอีกว่าให้ปล่อยคันเร่งใช่ไหม โอ้โหนี่ขนาดอัปเกรดมาแล้วนะ โอ้โหยางกระจาย หาลุงเฮนรี่ไม่เจอเลยครับไม่รู้อยู่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ย เลี้ยวนี่เราต้องปล่อยนะครับเนี่ยโอ้นี่ตามทันแล้วเห็นหลังไวๆแล้ว เห็นหลังไวๆแซงแซงแซง แซงได้แล้วโอ้ โอ้ยแซงได้แล้ว ทางตรงทางตรง ชนะได้ โอ้โหคุณลุงเฮนรี่โอ้ไม่เลวนี่พอหนุ่ม <laughs> ทักษะดีใช้ได้นะโอเคเหรอ นะผ่านลุงเฮนรี่บอสด่านที่10แล้วเป็นไงต่อแล้วเนี่ย โอเค เอาได้โอ้โห ได้พิมพ์เขียวนะ3ใบนะครับเป็น Mitsubishi Evolution 7นะต่อ โอ้โหมันจะไปด่านอะไรเนี่ยอ๋อมีสิ่งก่อสร้างปลดล็อกนะถ้าเราชนะมีสิ่งก่อสร้างปลดล็อกคุณลุงเฮนรี่บอกนะครับนี่นะ นี่อ๋อแล้วเหมือนจะไปด่านต่อไปนะนี่มีด่านทะลุไปได้นะ อันนี้มันเลื่อนไปฝั่งโน้นโอ้โห ไปเจอกับใครแล้วโอ้โหนักแข่งสาวด้วยใส่ชุดนักแข่งถือหมวกกันน็อกด้วยนะชื่ออะไรอ่ะเปาวลีหรือเปล่าเฮ้ยนะ ลุงเฮนรี่บอกว่านายเนี่ยเจ๋งใช่ไหม เดี๋ยวมาเจอกับฉันหน่อยโอ้โหดูสาวผิวสีซะด้วยนะ นี่ครับหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็มาที่ด่านหนึ่งครับโอ้โหจะแข่งเลยไหมเนี่ยเอาลองดูซะหน่อยนะ นะว่าเจ้าหลอนเนี่ย จะขนาดไหนเฮ้ยระวังนะหลอนเก่งนะเว้ย <laughs> เอาคันไหนไปแข่งแล้วเนี่ย คันนี้เท่าไหร่ละ17อ้าวคันนี้ดูท่าจะแรงนะลองแข่งดูหน่อย แม่สาวผิวสีนะชุดเหลืองเนี่ย จะเป็นยังไงโอ้โหหล่อนใช้รถอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห เราโฟกสวาเกนเหรอจะสู้เขาได้ไหมอ่ะลองดูสักหน่อยเอาหล่อนแข่งหรือหล่อนสอนกันแน่เนี่ย <laughs> เอาลองดูมี2คันนะครับ หล่อนสงสัยจะด่านสุดท้ายแล้วครับถึงจะได้เจอกับบอสนะด่านแรกๆนี้คง สอนการควบคุมรถแน่ๆเลยนะครับ ไปลองดูโอ้โหทางแคบนะ นึกว่าเกมไม่มีอะไรนี่ถนนเริ่มแคบต้องแบบค่อยๆนะ นี่อย่าเร่งนะโอ้ยไม่งั้นหลุดโค้งนะครับทุกคนครับ นี่โอ้ยต้องค่อยๆนะครับนี่ ไม่หลุดโค้งเสียความเร็วนะ โอ้ยโค้งเยอะโค้งเยอะ ว้าว เร่งได้เร่งได้ทางตรงทางตรง โอ้ยลืมเร่งลืมเร่ง ตามเขาทันไหมเนี่ย โอ้โหโดนไปหนึ่งดอกครับกระแทกไปหนึ่งดอก โอ้ยนึกว่าเกมจะง่ายๆก็ยากขึ้นนิดนึงแล้วนะเนี่ย <laughs> ควบคุมไม่ให้รถกระแทกด้านข้างนะครับทุกคนครับโอ้โหมาจอดดูเราเลยนะ โอ้โหควันขึ้นเลยนะ นะ <laughs> คุณต้องไปฝึกมาใหม่ทักษะยังใช้ไม่ได้แล้วพ่อหนุ่มนะ นะครับนี่ต้องไปอัปเกรดรถต้องไปทำอะไรมาเพิ่มแล้วครับ แต่ยังดีก็ได้พิมพ์เขียวมานะครับ นะครับ จะปลดล็อกได้ก็ต้องเหลืออีก11ใบนะครับนี่ อ้าวนะครับโอเคครับนี่นะ ไม่เลวเนี่ยนะ นะครับเดี๋ยวหล่อนให้ทำอะไรอีกข้ามไปด่าน2ได้นะ โอเคเดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูสั้นๆก่อนนะก็ไปเจอกับคุณลุงเฮนรี่มาแล้วแล้วก็ข้ามมานะ ข้ามมาด่านที่เท่าไหร่แล้วด่านที่2นะของบอสตัวที่2ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ